จากเหตุนางสาวสุมิตาหรือน้องกระเตนอายุ 18 ปี ถูกคนร้ายฆ่าเปลือยยัดศพใส่กล่องพลาสติกทิ้งลงพงหญ้า หลังบ้านพักคนงานแผ่นปูน พื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองสุพรรณบุรี โดยพบศพเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคนร้ายได้ ชื่อนายธนากรอายุ 19 ปี คนงานที่อยู่ข้างห้อง และได้หายตัวไปหลังจากก่อเหตุ ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุพรรณบุรี พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน ตำรวจภูธรสุพรรณบุรี ได้มาตรวจสอบห้องพักของผู้ตาย และห้องของผู้ก่อเหตุที่อยู่ติดกันเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติม รวมถึงคนงานที่อยู่ในแคมป์และได้พบกล่องพลาสติกสีเขียวขนาดใหญ่สภาพแตก เสียหายและภายในกล่องนั้นยังพบชิ้นส่วนคล้ายยกทรง ถูกทิ้งอยู่ภายในห้องน้ำเก่าข้างแคมป์คนงาน ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นกล่องที่คนร้ายนำร่างน้องกระเตนมาใส่ก่อนหน้านี้แต่กล่องนั้นได้แตกจึงได้เปลี่ยนเป็นกล่องสีดำและใส่ศพก่อนที่จะนำไปทิ้ง โดยผู้ที่พบกล่องได้เล่าว่าตนเองได้เดินไปดูมิเตอร์น้ำเพื่อที่จะจดเลขมิเตอร์น้ำประปา ระหว่างนั้นได้สังเกตเห็นถุงพลาสติกสีดำลักษณะสี่เหลี่ยมอยู่ในร่องน้ำหลังบ้านพักคนงาน ตนจึงได้อุทานขึ้นมาว่ากล่องใส่ศพน้องกระเตนหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ได้เดินไปบอกพ่อของน้องกระเตนเพื่อให้เดินไปดู เมื่อพ่อของน้องกระเตนมาถึงก็ได้นำไม้ไปเขี่ยจนถุงที่ห่อกล่องนั้นขาดและมีกลิ่นโชยเหม็นออกมาอย่างรุนแรง และพ่อของน้องก็ได้ตั้งสังเกตว่ามีเส้นผมอยู่ด้วย จึงมั่นใจว่ากล่องดังกล่าวนั้นมีคนนำศพมาใส่และทิ้งไว้ จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยมาให้ตรวจสอบ ก็พบว่าเป็นศพของน้องจริงๆนายประสานพ่อของผู้เสียชีวิตระบุว่าตนเองไม่เชื่อว่าลูกสาวนั้นจะไปคบหากับผู้ต้องหารายนี้ ตนเองยังไม่เคยพูดคุยกับผู้ต้องหาเลย และเชื่อว่าผู้ต้องหานั้นพูดใส่ร้ายลูกสาวของตน โดยหลังจากนี้ก็จะมีการทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณลูกสาวกลับบ้าน และจะมอบแหวนทองหนักครึ่งสลึงให้กับเพื่อนคนงานที่มาแจ้งเบาะแสการพบศพของลูกสาวของตนด้วย